กรรมการก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวนะคะก็ปล่อยตัวยกที่สามมวยคู่ไฮไลท์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ฝ่ายแดงราชัน ส.สมนึก วันนี้ก็โคจรมาเจอกับเพชรนำชัย สจ.โต้งปราจีนไปชมต่อกันยกที่สามค่ะ โอ้ยเพชรนำชัยล้มลงไป จะครบยกไหมนะคะคู่นี้ลุ้นกันค่ะ โอ้ยนอนแล้ว ก็เป็นเจ้าเพชรสมนึกนะคะชนะนกเป็นยกที่สามค่ะ อ่าประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ครบยกนะคะอ่าเจอกันใหม่วันอังคารนะคะสนามมวยรังสิตค่ะพรุ่งนี้มวยหยุดวันแม่นะคะพี่พี่สมาชิกนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ